ก็ยินดีต้อนรับสู่ Project Based Learning นะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่เราทำปีละ สอง ครั้งให้ผู้ปกครองเขาเยี่ยมชมนะครับ ก็ลูกๆก็จะได้ฝึกฝนในเรื่องของการ present นะครับ การทำงานเป็นทีมซึ่งเป็น skill ที่สำคัญที่เราสนับสนุนมากๆที่โรงเรียน Imperial นะครับเพื่อให้ลูกๆได้มีทักษะในการทำงานร่วมกับผู้อื่นอยู่ในสังคมนะครับ
Teacher Young กับ Teacher ปายก็เลยใช้เป็นวิธีการให้เด็กๆเนี่ยวาดรูปสิ่งที่ตนเองเนี่ยสนใจแล้วก็อยากเรียน หลังจากวาดรูปเสร็จแล้ว เราก็จะมาทำกระบวนการคือเลือกหัวข้อที่เด็กๆสนใจมากที่สุด
อย่างน้องตะวันนะคะ บอกว่าอยากไปตกหมึกอ่าแล้วก็น้องม้าบอกว่าน้องม้าก็อยากไปตกหมึกกับคุณพ่อเหมือนกัน อย่างน้องเจ้าพระยาก็บอกว่าอยากขายปลาหมึกย่างอ่ะก็จะเป็นกิจกรรมต่างๆ มากมายที่เด็กๆ อยากลองทำ
อ่าโยกให้เต็มที่เลย
ทับทิมขาวันนี้ทับทิมมา present หมึกอะไรคะลูก
หมึกหอม
หมึกอะไรนะคะ
หมึกหอม
อ่าหมึกหอมมีลักษณะลำตัวเป็นยังไงคะลูก
โค้งโค้ง
โค้งๆมีอะไรคะ
มีที่คีบ
มีครีบอ่าลักษณะคล้ายๆเหมือนหมึกอะไรนะ
หมึกกระดอง
อ่าคล้ายๆเหมือนหมึกกระดอง แต่มีลักษณะเป็นยังไงลำตัวเป็นยังไง
ลำตัวใสกว่า
อ่าลำตัวใสกว่าครีบเขาเนี่ยมีไว้ทำอะไรคะ ช่วยอะไร
ช่วยพยุงตัว
ช่วยพยุงตัวให้ทำไมคะ ให้ว่าอะไร
ให้ว่ายน้ำเร็ว
ให้ว่ายน้ำเร็วขึ้นนั่นเองนะคะอ่ะแล้วเขามีอะไรคะลูก มีอะไรคะบนลำตัวเขามีอะไร
Reimagined.
มีอะไร
มีตุ่มๆสีสีน้ำตาลอมแดง
มีจุดจุดสีอะไรคะลูก อ่ามีจุดจุดสีน้ำตาลอมแดงตอนที่เรายังไม่ลอกหนังปลาหมึกออกนะคะ เราจะมีหนังปลาหมึกที่มีสีน้ำตาลอมแดงบนลำตัวของหมึกนั่นเองใช่ไหมคะ
ใช่
อ่าแล้วเขามีอะไรคะลูกเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
หนวด
หนวดมีกี่เส้นคะลูก
สิบเส้น
อ่ามีหนวดสิบเส้นแล้วมีอะไรอีก
เอาไว้หาอาหารอีกสองเส้น
อ่ามีหนวดไว้จับอาหารอีกสองเส้นใช่ไหมคะ
มีครีบเป็นสามเหลี่ยม
อ่ามีครีบเป็นสามเหลี่ยมใช่ไหมคะแล้วมีอะไรอีก
มีหนวด
มีหนวดหนวดเป็นยังไงคะ
หนวดเป็นยาวๆ
หนวดเป็นยาวๆเอ๊ะมีกี่เส้นเหรอ
สิบเส้นพอดี
สิบเส้นพอดีแหละแล้วมีหนวดอะไรอีกคะ
เป็นหนวดจับเหยื่อสองเส้น
อ่าเขาจะมีหนวดจับเหยื่อสองเส้นนะคะผู้ปกครองหนวดจับเหยื่อเนี่ยเขามีลักษณะเป็นแบบแบบไหน
มีปุ่ม
อ่าเขาจะมีปุ่มๆบริเวณหนวดของหมึกใช่ไหมคะเขามีหน้าที่ทำอะไรครับพี่กุล
เอาไว้ดูดอาหาร
อ่าเอาไว้ดูดอาหารลักษณะจะเป็นกลมๆเหนียวไหม
เหนียว
เหนียวเหนียวมีลักษณะเอาไว้ดูดอาหารเพื่อทำไมครับ
เพื่อเอาไว้ไม่ให้อาหารหลุด
อ่าเพื่อไม่ให้อาหารหลุดออกไปนะครับเท่าที่จะยังเข้าใจเนี่ยมันจะมีอะไรนะท่อท่อเขาเรียกว่าท่ออะไรนะ
ท่อน้ำออก
ท่อน้ำออกผู้ปกครองรู้ไหมคะว่ามีท่อน้ำออกด้วยท่อน้ำออกเนี่ยมีหน้าที่ทำอะไร
เอาไว้พ่นน้ำตอนที่เกิดอันตราย
อ่าเขาจะเอาไว้พ่นนอกจากเกิดอันตรายเขาต้องเอาไว้เคลื่อนอะไรด้วยคะ
เคลื่อนที่
เคลื่อนที่เขาจะพ่นน้ำหมึกเนี่ยตอนที่เขาจะว่ายน้ำเขาจะพ่นน้ำออกมาใช่ไหมคะแล้วก็จะว่ายไปนอกเหนือจากพ่นน้ำแล้วสามารถพ่นหมึกด้วยเพื่อต้องการอะไรคะ
ใช่ครับ พร้อมตัว
อ่าพรางตัวนะพรางตัวเพื่อไม่ให้สัตว์ร้ายเข้ามาทำลายมันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
หมึกกระดองเนี่ยมีลักษณะลำตัวเป็นยังไงครับ
วงรี
เป็นวงรีคล้ายๆทรงวงรีใช่ไหมครับเนื้อของเขาเนี่ยเป็นยังไงครับลูก
หนา
เป็นยังไงครับ
หนา
อ่ามีลักษณะหนาแล้วก็อ่าเหนียวคะเขาหาอาหารกินที่ไหนคะลูก
ลึก
น้ำลึกใช่ไหมคะเวลาเขาหาอาหารเนี่ยเขาใช้อะไรจับ
ได้หนวด
หนวดของเขามีกี่คู่ครับลูก
สี่
สี่คู่แล้วมีอะไรอีกคะมีหนวดไว้อะไร
เอาไว้จับหาง
อ่ามีหนวดไว้จับอาหารอีกหนึ่งคู่ใช่ไหมคะอ่ะแล้วเขาใช้อะไรช่วยในการพยุงตัวเขาลูก
ที่
ใช้ครีบลักษณะของครีบเขาเป็นยังไงครับลูก
แผ่น
เป็นแผ่นๆใช่ไหมคะอ่ะแล้วหมึกกระดองเนี่ยที่ฉันอยากรู้จังเลยว่าหมึกกระดองเขามีนิสัยยังไงคะ
ดุร้าย
ดุร้ายอ่าเวลาเขาล่าอาหารเนี่ยเขาล่ายังไงคะลูก
พลาปา
เขาล่าอะไรนะคะ
พลาปา
เขาล่าปลาทีละเยอะๆเลยใช่ไหมคะที่อยู่อาศัยของเขาเขาอาศัยอยู่ที่ไหนครับ
ลึกลึก
น้ำลึกใช่ไหมคะอ่าแล้วพี่เจ้าเคยกินหมึกกระดองไหมครับลูกพี่เจ้าเคยกินเป็นยังไงเอาไปทำอะไรเอาไปทำเป็นหมึกย่างใช่ไหมครับอย่างเขาเรียกว่าหมึกอะไร
สาย
อ่าหมึกสายหมึกยักษ์หรือหมึกสายเนี่ยเขามีลักษณะเป็นยังไงครับที่เจ้าอยากรู้จังเลย
เป็นลูกโป่ง
อ่าเหมือนลูกโป่งแล้วเขาไม่มีอะไรครับบนลำตัวเขาเนี่ย
ไม่มีกระดอง
ไม่มีกระดองไม่มีอะไรอีกครับ
ไม่มี
อ่าไม่มีครีบแล้วเวลาเขาอยู่ในน้ำเนี่ยเขาทำยังไงคะลูกเขาใช้อะไรเดิน
ใช้หมดเดิน
ใช้หนวดเดินในน้ำใช่ไหมคะอ่าเขามีหนวดกี่เส้นครับหมึกชนิดนี้ที่ฉันอยากรู้จัก
แปดเส้น
อ่ามีแค่แปดเส้นใช่ไหมคะแล้วบนหนวดเขามีอะไรด้วยครับลูก
มีปุ่ม
มีปุ่มเอาไว้ทำไม
จับอาหารไม่ให้อาหารหลุด
อ่ามีปุ่มเอาไว้จับอาหารเพื่อไม่ให้อาหารหลุดใช่ไหมคะอ่ะแล้วหมึกสายชนิดนี้เนี่ยเขามีลักษณะพิเศษคืออะไรคะลูก
ขยับตัว
อ่าขยายลำตัวแล้วไอออนเคยเห็นหมึกสายไหมคะ
เห็น
เคยเห็นที่ไหนครับลูก ที่ไหน
ที่หนึ่งท่าน
ที่เซ็นทรัลโอ้โหเดี๋ยวที่เจอไปดูบ้างอ่ะตะวันครับอันนี้สายพันธุ์หมึกเขาเรียกว่าหมึกพันธุ์อะไรครับ
เรื่องบูลิง
อ่าหมึกบูลิงเนี่ยเขามีลักษณะเป็นยังไงครับลูก
เด็ก
มีตัวเล็กๆใช่ไหมครับแล้วลักษณะพิเศษของเขาเป็นยังไง
ใช่ครับ มีปุ่มสีน้ำเงิน
อ่ามีปุ่มๆสีน้ำเงิน
เหมือนบุตรยาวหรือบุตรสาย
อ่าเขาเหมือนหมึกยักษ์หรือว่าหมึกสายใช่ไหมคะ
แต่เขาต้องมีหนามโดนแสง
เขาสามารถเรืองแสงได้ ตอนไหนครับ
ตอนกลางค
ตอืนกลางคืนหรือว่าตอนไหนอีกครับ
น ตอนที่ถูกจับ
ถูกจับหรือโดนอันตรายใช่ไหมครับ
ใช่ครับอาศัยอยู่ที่ทะเล
อาศัยอยู่ที่
ตามทราย
ตามทราย
หรือตามน้
อ่าตามทรายหรือว่าตามน้ำใช่ไหมครับ ถ้าสมมติว่า teacher ปายไปจับปุ๊บแล้วโดนกัด teacher ปายจะเป็นยังไงเลยครับ
ำกล้วย
ป่วยอะไรอีกครับ
ปวดท้องและอาเจียนชาที่ลิ้น
อ่าปวดอ่าปวด อาชาที่ลิ้น
ปากแผ่นหน้า
อ่าใบหน้า
ตัว
อ่าลำตัวอะไร
แขน
แล้วก็
หลัง
อ่าหลังแล้วก็ที่ไหนครับ
ตู ด
ตัว <laughs> ที่ขาด้วยใช่ไหมคะอ่า
ใช่ครับ
teacher อยากทราบจังเลยว่าหมึกกี่เดือนถึงจะสามารถผสมพันธุ์ได้คะลูก
สามสี่สี่เดือน
อ่าสามถึงสี่เดือนเราถึงจะสามารถผสมพันธุ์ได้หรือว่าหมึกโตอะไร
โตเต็มวัย
หมึกโตเต็มวัยใช่ไหมคะอ่ะเวลาเขาผสมพันธุ์กันอะหมึกตัวผู้เขาจะทำยังไงคะลูก
เขาจะเอามาต่อตัวเมีย
อ่าเขาจะใช้หนวดของตัวผู้นะคะ ซึ่งหนวดของตัวผู้อ่ะเขาจะยาวกว่าหนวดของตัวเมีย
ไม้ ไม้
แล้วก็เขาจะใช้หนวดค่ะรัดหมึกตัวเมีย แล้วก็ทำยังไงต่อคะลูก
เอาตัวผู้ใส่เข้าไปใน
อ่าหนวดของตัว อ่าแล้วหนวดตัวผู้อะค่ะเขาจะเอาหนวดค่ะใส่เข้าไปในตัวเมีย แล้วก็ฉีดอะไรเข้าไปคะลูก
ฉีดน้ำ
อ่าเขาจะฉีดน้ำเซลล์เข้าไปใช่ไหมคะเขาจะใช้ระยะเวลาในการผสมพันธุ์กี่สัปดาห์คะ
หนึ่งถึงสองสัปดาห์
อ่าเขาจะใช้ระยะเวลาในการผสมพันธุ์หนึ่งถึงสองสัปดาห์นะคะ หลังจากที่เขาผสมพันธุ์เสร็จเขาจะเป็นยังไงต่อคะลูก
วางไข่
อ่าเขาจะวางไข่ไข่ของเขาเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไง
เหมือนพวงองุ่น
เหมือนพวงองุ่นมีสีเป็นยังไงคะลูก
สีขาว
สีขาวใสใช่ไหมคะมาเคยเห็น ไข่หมึกไหมลูกเคยเห็นใช่ไหมมีสีขาวแล้วก็ใสเลยใช่ไหมคะ teacher อยากรู้จังเลยว่าหมึกเนี่ยส่วนใหญ่เขาหาอาหารเวลาไหนครับลูก ในช่วงไหน
ตอนกลางคืน
อ่าช่วงตอนกลางคืนแล้วตอนกลางวันเขาทำอะไรครับลูก
หลับ
อ่าเขาหลับพักผ่อนเพื่อที่จะหาแรงไปหาอาหารในช่วงกลางคืนใช่ไหมคะอ่ะแล้วหมึกเนี่ยเขาทานอะไรเป็นอาหารบ้างคะลูก
ปู
กุ้งมีอะไรอีกคะ ปูมีอะไรคะลูก อ่าหอยอะไรคะลูก
หอย ปลา
อ่าเขาจะหาอาหารที่เป็นสัตว์ทะเลทุกชนิดเลยใช่ไหมคะเวลาเขาทานอาหารเนี่ยเขาทานอาหารเยอะหรือทานอาหารน้อยคะ
เยอะ
เยอะเขาทานอาหารเยอะขนาดไหนคะลูก มากกว่าอะไรลูก
ตัวเอง
อ่าเขาทานอาหารเยอะมากกว่าตัวเองประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหมคะ teacher ขอถามหนึ่งอย่างถ้าสมมติว่าเราอยากจะไปซื้อหมึกที่สดๆเราจะเลือกยังไงคะลูกตาของเขาจะมีลักษณะเป็นยังไงสีอะไร
สีเขียว
อ่าในตาของเขาจะมีสีเขียวใช่ไหมคะแล้วตัวของเขาล่ะลูก
สีขาวขุ่น
อ่ามีสีขาวขุ่นใช่ไหมคะแล้วก็ลำตัวของเขาเนี่ยมีอะไรอีกมีความอะไร
ระยิบระยับ
อ่ามีความระยิบระยับเนื่องจากเม็ดเซลล์ยังทำงานอยู่นะคะถ้าสมมุติว่า teacher ทานปลาหมึกเข้าไป teacher จะเป็นยังไงคะลูก
เสริมสร้างกระดูก
อ่าเสริมสร้างกระดูก
ช่วยรักษาแผล
ช่วยรักษาแผลอ่ะน้องปางค่ะน้องปางชอบผลงานชิ้นไหนคะลูกอ่ะ ชิ้นไหนคะ อ่าชิ้นนี้อันนี้คือเราวาดอะไรคะลูก
ป้าประมือ
วาดปลาหมึกที่ลูกๆชอบใช่ไหมคะ สิ่งประดิษฐ์ที่ลูกพับชอบคืออะไรบ้างคะลูกสิ่งประดิษฐ์สิ่งประดิษฐ์อ่ะดูซิดูซิอันนี้คือลูกอะไรลูก
ปองปอง
อ่าลูกปอมปอม อ่ะวิธีการทำทำยังไงบ้างครับลูกเราเอาปอมปอมไปทำยังไง
ตรงนี้
อ่าใช้อะไรติดครับ
กาว
อ่าใช้กาวติดกับอะไรครับติดกับกระดาษใช่ไหมคะอ่ะแล้วเราทำยังไงต่อครับลูก
ระบายสี
อ่าระบายสีแล้วเราทำยังไงต่อคะตัดอะไรอันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ ตัดหนวดแยกเป็นเส้นๆใช่ไหมคะพอเราตัดหนวดเสร็จปุ๊บเราทำยังไงต่อคะเราทำยังไงต่อม้วนกระดาษให้หนวดงอๆเหมือนหนวดหมึกใช่ไหมคะอ่าวิธีการทำหมึกยกเยกเราทำยังไงบ้าง
Artlist dot I O.
ทำยังไงก่อน ระบายสีทำยังไงต่อคะตัดกระดาษ ติดกับอะไรคะติดอะไรคะติดเทปกาวใช่ไหมคะเพื่อให้ตูอยู่กับหนวดใช่ไหมคะอ่ะแล้วหมึกโยกเยกเนี่ยมันโยกยังไงลูกโยกให้ teacher ดูหน่อยไหมลองวางให้ teacher ดูหน่อยไหมคะอ่าอ่าโยกแบบนี้ใช่ไหมคะอ่าโอเค
ก็สวัสดีผู้ปกครองและคุณครูนะครับ ก็จะบอกว่าก็จากที่มาดูมาทุกปีอะครับ ก็เห็นพัฒนาการพัฒนาการของคุณแล้วก็น้องๆทุกคนเลย คือสังเกตว่า present เก่งขึ้นกล้าแสดงออกมากขึ้นนะ
สวัสดีนะคะ ผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็ teacher เยมแล้วก็ teacher ปายด้วยนะคะ วันนี้ก็ได้มาดูน้องๆแบบแสดงออกนะคะ แล้วก็จะสังเกตได้ว่าตั้งแต่แบบน้องเรียนเตรียมอนุบาลมาเลยนะคะ จนถึงตอนนี้อยู่ เค สอง น้องมีการแบบกล้าแสดงออกมากขึ้นนะคะ แล้วก็ในด้านของการช่วยเหลือตัวเองก็ได้ดีขึ้นค่ะ และในด้านของวิชาการน้องก็สามารถแบบว่าเก่งขึ้นมากๆเลยค่ะ และในวันนี้ก็ได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องปลาหมึกด้วยนะคะ แล้วก็ประโยชน์ของปลาหมึก ขอขอบคุณ teacher นะคะ แล้วก็ทางโรงเรียนมากๆที่ดูแลแล้วก็ใส่ใจน้องเป็นอย่างดีค่ะ
ก็ในในเรื่องของที่อยากให้สนับสนุนก็ก็อยากสนับสนุนให้เด็กมี Project Based Learning อย่างนี้ทุกๆปีครับ แล้วก็ทุกๆทุกๆเทอมที่ยังไง <laughs> ก็อยากสนับสนุนให้มีเด็กมีกิจกรรมตลอดว่าเขาจะได้กล้าแสดงออกว่าพัฒนาการเขาก็ดีขึ้นในทุกๆด้านนะไม่ว่าจะเป็นการกล้าพูด แล้วก็ในเรื่องของการที่เขาที่มีความคิดสร้างสรรค์มากยิ่งขึ้นนะครับครับก็สนับสนุนต่อไปนะครับ
ก็ดูเด็กๆน้องก็น่ารักดีครับก็เด็กมีความสามารถกล้าแสดงออก
Artlist dot I O.